สวัสดีค่ะทุกคนแพรวามาแล้ว มาอีกแล้วจ้ะมาพบกับแพรวาในช่อง Pajanina ของเพกเหมือนเดิมเพิ่งเลิกงานมาพี่น้องก็เลยจะมาทำกับข้าวกับข้าวไว้ พรุ่งนี้ พรุ่งนี้เป็นวันเสาร์นะวันที่ทุกคนดูคลิปนี่แหละจ้ะ ก็ จะพรุ่งนี้จะนึ่งข้าวเหนียวไปให้ป้าแช่ข้าวเหนียวไว้ให้ดู แช่ข้าวเหนียวไว้จะนึ่งข้าวเหนียวไปกินที่ทำงานกับพี่กู ก็หญิงบือหรือว่าพี่ก็เขียว ก็นั่นแหละจะหั่นหมูมักจ้ะ โอ้ย ห่างหายจากการทำคลิปจ้ะพี่น้องช่วงนี้เงินเงินมาช่วงนี้งานหลายค่ะเงินหลายค่ะก่อนนะ งานหลายก็เงินหลายก็เป็นเรื่องปกติ วันแต่ว่าวันนี้ไม่มี ไม่ได้ทำกับข้าวเย็นจ้ะเพราะว่าเพราะว่าสั่ง ซูชิน้องเขามา กินอยู่บ้านจ้ะ สาม สองถาดสี่คน แต่ว่าอันนี้ก็คือของเอาไว้กินพรุ่งนี้อันนี้หมูนี่แพรแพรมีเดี๋ยวจะให้ดู แพรมีหมูหมูเนื้อ หมูสามชั้นแล้วก็มีปีกไก่จ้ะกินสามคนแต่ว่ามากๆแต่ว่าไม่เป็นไรกินให้มันหมดเนาะ ปีกไก่นี่ก็จะทอดจ้ะหมูก็จะทอด จะทอดหมูก็หมูสามชั้นรวมกันแต่แต่ว่าหมูก็หมูสามชั้นนี่จะทอดใส่เกลือก็รสดีเฉยๆแล้วก็ อันนี้ไป ปีกไก่นี่ก็จะมักแล้วก็จะทอดจ้ะ ทอดปีกไก่ แต่จริงๆแพรไม่ค่อยชอบกินปีกไก่ทอดหรอกชอบกินหมูมากกว่า แต่ว่าก็จะทอดไปเผื่อเพื่อนอยากกินเนาะแต่กินสามคนแต่ก็ทำอย่างมากแต่ว่าก็ไม่เป็นไร เหลือดีกว่าขาดจ้ะ อันนี้คือคติของแพรวา เหลือดีกว่าขาดให้มันเหลือดีกว่าไม่อิ่มจ้ะยิ่งแต่ โอ้ย โอ้ยก้มยาก เพราะว่าอะไรทำงาน ก้มมัดวันพี่น้องเชิงจะปวด สะโพก กล้ามเนื้อเองไม่ชินเนาะกับตรงนั้นอะไรเงี้ยมันก็เลยจะ ทำให้เองปวด นิดนึง เดี๋ยวจะมักหมูมักไก่ไว้นี่แหละก็เลยไม่คุยกับพวกแกหาหมูคุยพี่น้องเป็นยังไงกันดึง โอ้เบลเยียมนี่เขาเคอร์ฟิวอีกแล้ว ผงชูรส อืม ฮู้ sorry เบลเยียมเคอร์ฟิวแล้วพี่น้องเอ้ย จริงๆก็ไม่ได้กลัวหรอกแต่ว่า เครียดไม่ได้กลับไทยสักทีนี่แหละ ซีเรียสไม่ได้กลับไทยสักที เกลือ ตานิดนึงก็จะเค็มเอานะแต่ก็ไม่เป็นไรกินข้าวเหนียวพอดี ใส่ซอสปรุงรสนิดนึงแพทจะทอดให้มันกรอบให้มันแข็งเนาะแพทก็เลยไม่จะไม่ใส่น้ำมันหอยพี่น้อง ทอดให้มันกรอบจ้ะ น้องเขาเพโทรไปตามแล้วน้องกำลังมาส่งซูชิ มันจริงๆมันก็ถึงเวลาอาหารเย็นแหละจ้ะแต่ว่า ถ้าใส่รสดียังมากินยังนะ ใส่รสดีนิดนึงรสดีรสหมูก็ไม่มีฉันจะขาดตลาดไงเบลเยียมมีรสไก่ใส่รสไก่แทน ขยำให้มันเข้าเนื้อเข้าหนัง แล้วเราก็จะทอดไว้ตั้งแต่คืนนี้เลยจ้ะ ก็จะนึ่งข้าวเหนียวคืนนี้เลย แล้วก็ พรุ่งนี้เอาไปเลยเฉยๆเนี่ยเอาไปเลยพรุ่งนี้ก็อุ่นแล้วก็ เอาไป กินสามคนพี่น้อง ใส่กระติบใหญ่ไปเลย เสียงป่าคุยกับใคร ว่ากินนี่มาส่งไอ้นี่เหรอ นี่อันนี้เป็นหมู ขยำใส่ผงชูรสใส่เกลือใส่น้ำตาลนิดนึงแล้ว ใส่ซอสจะจืดไหมคะใส่ซอสถ้าใส่ซอสปรุงรสอีกนิดนึง มือเหมือนจะรุดขวดขวดจะรุด แค่นี้แหละจ้ะ ก็ทิ้งไว้ ทีนี้ก็มาทำไกลอันนี้หมูนี่เดี๋ยวจะเก็บก่อนดูแค่ให้ป๋าไปซื้อมาสารพัดเนื้อเลยจ้ะ เนื้อหมูเนื้ออะไร ปีกไก่ อันนี้จักนิด เฉือนเฉือน จริงๆย่างปีกไก่เนาะแต่ว่าแพ้ไม่มีเวลาไหลไปนั่นแหละจ้ะจะมักทอดเลย ปีกไก่นี่ต้องใส่น้ำมันหอยดา เพราะว่าไม่ไม่ได้อยากเอากรอบเนาะ เอาแบบรสชาติกลมๆแต่ว่าแพรเป็นคนชอบกินหมูทอดที่ อะไรนะ หมูทอดที่มันแบบ ไม่มีน้ำมันหอยนะเพราะว่าถ้าทอดใส่น้ำมันหอยมันจะเป็นนุ่มๆเลยไหมชอบกินแบบสูตรแบบคนแก่โบราณทำ คนเฒ่าทำอย่างนี้นะจ๊ะอืม ก็แล้วแต่ความชอบเนาะ อันนี้ก็จะมัก พริกไทยพริกไทยก็จะหมด ผงชูรสขาดไม่ได้ ไม่ใช่ติดดอกแต่ว่า กลัวไม่เลยนี่แหละ เกลือ น้ำตาลนี่ต้องใส่นิดนึงตลอดเพราะว่าอะไร ให้มันหวานติดลิ้นนิดนึง มันหอย ซีอิ๊วขาว เขาไม่ได้จ้างหรอกเลยโฆษณาแต่ว่าก็อยาก ทำให้ดูจะได้มาคุยกันดา ขอบคุณกำลังใจหลายๆคนที่ส่งมาให้กำลังใจแพรวาแพรวาสู้ๆแพรวา นู่นนี่นั่น ซึ่ง จริงๆแล้วแพรวาก็สู้มาตลอดเลยจ้ะ สู้กับทุกอย่างตั้งแต่เกิดแล้วจ้ะชีวิต ชีวิตไม่ได้เกิดมา ด้วยบุโรยกีบกุหลาบกุหลาบ ชีวิตไม่ได้โรยกลีบกุหลาบเนาะ ก็สู้ทนกันไปอย่างนี้แหละจ้า ไม่สู้แล้วทำไงจะจะอยู่ได้ก็ต้องสู้ สู้เพื่อทอดอย่างนี้เลยเนี่ยเป็นปีกเลยจ้ะ อย่างน้อยเราก็ได้ทำไงชีวิตเราใช่ไหมล่ะ อย่างน้อยก็ได้พยายามแล้วพยายามแต่ว่าแพรตอนนี้แพรโฟกัส เรื่อง เดี๋ยว ตอนนี้คือโฟกัสเรื่องชีวิตเรื่องความหาความสุขให้ชีวิตตัวเองมากที่สุดจ้ะ เพราะว่าอะไร เหนื่อยมาเนี่ยสามสิบกว่าปีเนาะชีวิตก็เหนื่อยมาตลอดจ้ะพี่น้อง ทำงานนู่นนี่นั่นแต่ก็ไม่เคยบ่นว่าเหนื่อยหรอกทั้งๆที่ก็เหนื่อยแต่ก็ไม่เคยบ่นให้ใครฟัง ก็เลยตอนนี้ก็คือ โฟกัสกับเรื่องความสุขของตัวเองและครอบครัวเป็นส่วนใหญ่ เราขอเก็บหมูก่อน ป๋า นี่แหละจ้ะมัดหมู หนึ่งข้าวเหนียวแต่ข้าวเหนียวป๋าเพิ่งแช่ไปตอน เสีย อุ้ยตอนนี้จะมักไว้จะครึ่งชั่วโมงกันจ้ะกินข้าวกินน้ำเสร็จแล้วเดี๋ยวจะมาทอดเดี๋ยวพรุ่งนี้จะถ่ายคลิปกินข้าวสามคนให้ดู อันนี้คือ ข้าวเหนียวที่ไปแช่ไว้ไปให้ป๋าแช่ไว้ป๋าแช่ตอนสี่โมงครึ่งเนาะห้าโมงครึ่งหกโมงตอนนี้ชั่วโมงครึ่งอยู่เลยเดี๋ยวสักทุ่มหนึ่งไปถึงจะหนึ่ง แต่ว่าหมูนี่เดี๋ยวอีกจัก สิบห้านาทียี่สิบนาทีพี่ก็จะทอดเลยจ้ะพี่น้อง พรุ่งนี้เมนูข้าวเหนียว หมูทอด ไก่ทอดจ้ะพี่น้อง กินสามคนแล้วก็มีน้ำพริกน้ำพริกน้องชนจ้ะ เอาไปกิน อันนี้เป็นน้ำชิปน้ำพริกนรกแมงโอ้ sorry น้ำพริกนรกแมงดา อร่อยจ้ะน้ำพริกน้องชนนี่ไปสั่งติดบ้านไว้ตลอด เมื่อเช้านี่พัดถั่วงอกเออ ว่าแล้ว เมื่อเช้าไปพัดไปทำงาน ถั่วงอกแล้วก็ ขออนุญาตห่อเลยก็แล้วกัน ถ้ามันสายมันเย็นแล้วอย่างเงี้ยบ้านลูกแพรจะไม่ค่อยกินกับข้าว ที่แบบกับข้าวซ้ำจ้ะ วิธีการของแพรก็คือ นี่ ตักใส่ถุงแช่แข็งไว้เวลาอยู่บ้านคนเดียวนึกอยากก็เอาออกมาอุ่นกินจ้ะอันนี้คือวิธีการของแก อันนี้เรื่องจริง ขี้เหนียวไหม พอสมควรเลยแหละไม่ได้ <laughs> เราเคยเห็นอย่างงี้มันก็แช่เลยจ้ะ ได้นิดเดียวนี่ก็ถือว่าราดข้าวได้จานหนึ่งเลยจ้ะอันนี้ก็คือ มีแล้ว พอเวลาจะกินนะทำยังไงพริกผงโรยจบจ้ะ แช่แข็งแป๊บเดียว เขาไม่เรียกคนขี้เหนียวเขาเรียกคนรู้จักใช้เงิน ปุ๊บ เก็บก่อน พวงก๋วยเตี๋ยวเมื่อวานนี่แหละพวงก๋วยเตี๋ยวเมื่อวานเก็บเรียบร้อยล้างกระทะ รอทอด ล้างกระทะรอทอดหมู เมีย เมีย โอ้ ไปซื้อน้ำมันให้แม่เดี๋ยวน้ำมันแม่หมดเถอะแม่เพิ่งรู้ แม่จะทอดหมูเนี่ย ไปเจอโอลี่เนี่ย นี้ ใช้ลูกไปซื้อของก่อน ใช้ลูกไปซื้อของซื้อน้ำมันแต่น้ำมันทอดไปหมด
Olie.
เออ ฮะ ว่า
Kelder.
เช็คนั่นแหละพี่น้องเดี๋ยว เจอกันคลิปต่อไปคลิปนี้ก็มาคุยกันไปเรื่อยๆนั่นแหละจำตามสไตล์แพรวาจ้ะพี่น้อง
Ik heb pas meegebracht.
อันนี้ก็ วันเนี้ย
Gisteren en oma heeft ook nog gegeven.
โอ้ย โอเคโอเคนั่นแหละพี่น้อง แล้วเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ก็ยังไง ฝากเป็นกำลังใจให้แพรวาดังใจแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้แพรวาอ๋อโอเคแค่นี้คือซีน
I have one more.
อ๋อ โอเค thank you
Dat kon je niet weten, want ik heb die pas gisteren gekocht.
อืม โอเค Opletten, Geneve.
Five minutes.
ไปพี่น้องเจอกันคลิปต่อไปจ้ะเก็บของเลยเดี๋ยวก็จะทำกระโปรงกับข้าวแล้วก็ ก็จะ กินข้าวจ้ะ ไปเลยบายบายจ้า สวัสดีค่ะ